สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งคนาอีกคันหนึ่งเพราะว่า มันไม่ทันนะครับจะมาก็ไม่เต็มวัน นี่งานตั้งแต่เช้านะครับที่เราทำไป เรียบๆสวยๆ ทีนี้ก็ มีวิ่งคันข้างคูน้ำด้วยนะครับ เราเอาไม่ทันจะมาอีกก็ไม่ ไม่เต็มวันนะครับแล้วก็ติดเจ้าอื่นด้วยทีนี้จะวิ่งคนาส่งท้ายให้นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์โบวิ่งคนา ปิดงานนะครับ แล้วก็ฤดูกาลหน้าก็ว่ากันใหม่ ทั้งเหนียวทั้งแน่น เอาสับหลายๆครั้งหน่อย เหยียบหน่อยจานเร็วจะค่ำแล้ว นี่นะครับถ้าสับไปสักครั้งสองครั้งนี่เจอดินเหนียวแน่ ดินเหนียวก็ยังว่านะครับ ก็จะพันผานไม่พุ่งมาทางขวามือเรานะครับ จะพุ่งดินจะไม่พุ่งขึ้นหาหลังคันนะครับมันจะพันผานอยู่งั้นมันจะ กินชั่วโมงนะครับ ก็คือวิธีการแก้ไขเดี๋ยวข้างหน้าค่อยมาพังใหม่แล้วก็เกี่ยไปทางซ้ายขวาบ้างนะครับทีนี้ก็ แก้ไขเฉพาะกิจไปก่อน นี่ก็ตามนโยบายของเจ้าของนาที่บอกนะครับเพราะว่าไม่ทันแล้วมันค่ำแล้วนะครับ กว่าจะมานาพื้นนี้ได้ก็โอ้โห เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย ไม่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยผัดแล้วผัดอีก อ่ะขออภัยเจ้าของนาด้วยนะครับเราก็จะจัดให้เต็มที่เลย ต้องหดหัวคันนาโน้นดินมันค่อนข้างจะอ่อนหน่อย เขาปักหลักไว้นะครับ เดี๋ยวจะยืนอยู่ตรง กลางที่เลยนะครับเพราะว่า จะให้ท่านผู้ชมเห็นได้ถนัดถนัดทั้งสองด้านนะครับ ดินมันอ่อนก็จะฟรีหน่อยดอกยางก็เริ่มเก่าแล้วอ่ะ ไปอัดให้เต็มที่ เดี๋ยวจะค่ำมืดก่อน ช่วงนี้งานเยอะนะครับกลับบ้านมืดครับโอ้ยโอ้ยถลายลงข้างซ้ายไอ้ขวามือเราแล้วครับ เนี่ยดินอ่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูผิวเผินเนี่ยมันเป็นดินแข็ง มันไม่ใช่นะครับมัน ข้างบนมันแข็งนะครับแต่ข้างล่างมันอ่อนปั้นลูกกระสุนได้เลย ดินแถวพิจิตรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทางนี้ก็ยังพอทนนะครับ ยังพอเรียกดินไปได้ แต่ถ้าไปทางอีกหัวหนึ่งนะครับ จะดินค่อนข้างจะอ่อน วนไปวนมาเดี๋ยวก็ มันก็เจอดินสวยๆเองนะครับสับไปสับมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าวิ่งลึกลงลึกลงมันก็ จะเจอดินเหนียวนะครับไม่งั้นก็ต้องเรียกดินข้างๆซ้ายมือที่เราวิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะครับ เอาผานสับก็ได้ครับมาสักเที่ยวหนึ่งซ้ายขวาเนี่ย เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าจริงๆนะครับที่วิ่งขันกั้นนี่ อีกอย่างหนึ่งถ้าฝนตกลงมาก็จบเลย อย่างนั้นก็ต้องใช้วิธีปราบเลนนะครับหรือว่าดันน้ำ คือเจ้าของเขาไม่อยากได้แบบนั้นนะเขาอยากได้แบบ ดันแห้งเลยนะครับ ปรับระดับพื้นที่บนแห้ง น้ำอีกด้านหนึ่งมาซึมเข้ามานะครับ จะเป็น ดินเหนียวเลย แต่มาทางนี้ก็พอยังชั่วนะครับไม่เท่าไหร่ ตอนนี้กำลังวิ่ง เรียกความสูงอยู่นะครับ เนี่ยดินเริ่มซุยแล้วนะครับ ขยับไปทีละรอยละรอยเดี๋ยวก็ได้ความสูงเองนะครับ ใจเย็นหน่อย เดี๋ยวย่ำไปย่ำมาก็จะแน่นเองนะครับถ้าดินมันป่น ขยันย่ำให้เป็นเนื้อเดียวก็จะอยู่ได้นานนะครับแต่คราวหน้าเนี่ยเราต้องมา คราวหน้าเราก็ต้องมาพังอีกนะครับคณาคันนี้แล้วก็เกี่ยดินซ้ายขวาไป อันนี้แก้ขัดไปก่อน น่าจะ ใกล้เคียงละมั้งเนี่ยความสูง เอาย่ำแค่พออยู่นะครับสัก สามสี่เที่ยวไปกลับนี่ก็น่าจะลงตัวนะครับ เพราะว่าย่ำแน่นมากก็ คราวหน้ามาพังแข็งเป็นก้อนอีก นั่นแหละครับไม้เครื่องสั่นแบบนั้นนะครับ พอดินเหนียวมันก็จะ เหนียวรถนะครับมันจะยึดรถ น่าจะไม่ขึ้นแล้วมั้งครับนี่น่าจะได้ประมาณนี้แหละ น่าจะไล่เหยียบได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าไล่เหยียบเราจะไปยืนตรงหน้ารถนะครับ บน คันคูตรงที่เขาวิ่งไว้เมื่อเช้านี้นะครับ ด้านหน้าเรา น่าจะใช้ผานเก็บข้างคันหรือจะวิ่งให้ได้ความสูงอีก ขอให้เอาเอาวิ่งไม่เที่ยวนะครับให้ได้ความสูง มาขึ้นซะสวยเลย แถวพิจิตรนี่คันนานี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าเขา ต้องการกั้นน้ำนะครับ เดี๋ยว เช้าสูบเย็นหายเย็นสูบเช้าหาย ไม่รู้น้ำมันไปทางไหนหมด อ่าจานอัดมา มันก็จะป่นได้เท่านี้นะครับ ดินมันเหนียว เหนียวไม่พอแข็งอีก นี่เริ่มมาสายๆมาแล้ว ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งควบคุมรถยากนะครับ เพราะดินมัน พาล้อสไลด์ลงนะครับ